เออวันนี้พอใจได้กินนมนะ เออดีมากลูกอ่ะกินไปกินไปให้หมดนะ พอใจนะ
ครูครับสกากินหมด สกากิน
สตังค์บอกว่ากินหมดแล้ว
อ๋อสตังค์กินหมดแล้วเหรอลูก
เนี่ย
กินสองถุง
อยากตัวสูงเหมือนครูอุ้ม
อ๋ออยากตัวสูงเหมือนครูเซนเซ ญี่ปุ่นเหรอลูก อ๋อ
ตอนนี้ผมก็จะไปครับ
ไอ้เด็กๆทำไมมันเลอะงั้นนะใบหมอนฮะทำไมกินนมปากเลอะ
ผมเห็น ความผิดปกติ
เอ้ยอุ้มน้องเหรอกินต้นกล้า จะเดินกินทำไมก็ยืนกินให้หมดสิลูก หนูกินสองถุงก็ได้นะ มันเหลือมาดูเลย มาดูกับครูเลย มาดู เมื่อวานนมขาด แต่วันนี้นมเหลือเห็นไหมมันเหลือหลายถุงอยู่อ่ะพอใจหยิบไปถุงหนึ่งก็ได้ลูกไปเออพ่อเมื่อวานพอใจไม่ได้กินไปลูกไป กินสองถุงก็ได้เนาะไปวิ่งไป เออกินชดเชยอ่ะกินลูกกิน กินแป๊บเดียวก็หมดนะ พอใจกินนมเก่งอยู่แล้ว ถ้านมเหลือเราก็กินสองถุงได้ กินลูกกิน หมดหรือยังหมดหรือยังหมดหรือยังกินแป๊บเดียวก็หมดแล้ว